ต่อคลิปสองครับบทที่หกธรรมจักกัปปวัฒนสูตรเอวมเมสุตังเอกลางสัมมยังภัควาภาลานันสิยังวิหารติสิปัตเนมิหะทาเยตาตะละโคภัควาปานจาวาทิเยปีโคอามมนเตสิทเวเมพีขเว अन्त पापाधितेन न सेवितत्वा यो चायांग कामे सुखम सुखान्ति कानुयो होहिनो खम्मो वोतु चनिको अनारियो अनाथासन् कितो यो चायांग अतल अताकिला मना म ถาน ुपोको सुखो अनारियो अनातासन् कितो एतेते पीखवे उपो अन्ते अनुपखम्म बाचिमा ปฏิปทาตถาคตเถนพิสามปุถาจากุปกรณียานะกรณีอุปสมายาพิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวาตติกตมาจะทราวพีขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเตนาพิสามปุถาจากุปกรณียานะกรณีอุปสมายาพิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวาตติ อายเมวะอาิโยอาทังสิโกมาโคเซยทีทางสัมมาทิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากรมมันโตสัมมาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธอยังโคสาธีขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเณรภิสัมพุทธาจารุปะลนียานักลนีอุปาสมายาพิญยายาสัมโพธาญานิพานายาสังวาติ อิทางโคปนาพีขเวถูกขางอริยาสาจ้างชาติปิถูกขาเลาปิถูกขามรนามปีถูกขาโสกเบรลิเทวะถูกขโทมนาสุปายาสาปิถูกขาอาปีเอหิสัมประโยชโคทูกโคปิเอหิวิประโยโคถูกโคยมปีชังนรปฏิตามปิถูกขังอสังกิเตนัดปัญจุปาธาณขันต้าถูกข้า อทางโคบนภาีเขเวทุขะสมุทโยมกอริยศาสจางยายังตันหาโปนาภว,วิกานันทิลาคาสาหากต,ตาตาตาลาตาลา,าพินันที่มีเสยทีทางกลางมตาตันหาปะวะาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนภีเขเวทุขะนิโรทอริยศาสจงยางเยตาสายเยวตันหายาเสสะวิลาขนิโรทตาโคปติ นิสาโคมมติอนาลิละโยอิทังโคปนภีขเวทุขนิโรทขามิเนปฏิปทาิยสาจังายเมวะอริโยอาทังสิโกมาโคเสยถีทังสัมมาทิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทัง ถูกขังอรลีอัสาจังติเมพีคเว้ปูเพอานโนสุเตสุธรรมเมสุจักหงุุตปาที่ยานังอุตปาที่ปัญญาุตปาที่วิชาอุตปาที่อาโลโกอุตปาที่ตังโคปณิทานถูกขังอรลีอัสาจังปลินเอยันติเมพีคเว้ปูเพอานโนสุเตสุธรรมเมสุจักหงอุตปาที่ยานังอุตปาที่ปัญญาุตปาที่วิชาอุตปาที่อาโลโกอุตปาที่ต่างโคปณิทานถูกขังอริยสัสาจังปลินยาตันติเม ิเขเวปูพเพยานโนสุเตสุธามเมสุจากุงอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกโกอุทปาทิทางทูขสมุทโยอริยสัจจันี่เมปิเขเว เพอนุเสุตภปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทางทูขาสมุทโยอริยศาสตร์จ้าป h a r ต่างพันธิเมปีขเวปุเพอนนโสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตภปาทิวิชาอุทภปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทางทูขาสมุทโยอริยศาสตร์จ้าไปให้นันธิเม ทีเขาเวโปเพอน,นโนสุเตสุทรมเมสุตาคุงอุปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา,าทิทางสูขณิโลทโอริยาสาจัน ิเมพีฆเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาธิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทูขนิโรทวะเรียศาสตังศาติกาตาพันอิเมพีฆเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทูขนิโรทวะเลียศาสตังสาสติกาตเม พีฆเวโปเพอนนโนสุเตสุทรมเมสุทาคุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอ,อุตปาธิอิทังทูคณิโลทักษามิเนปฏิปทาเลสาจาานันติเมพีฆเวโปเพอนนโนสุเตสุทรมเมสุชาคุง อุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังขอปณิทางทูขันนิโรธาขาไมินปฏิปทาอาเรสาจางพาเวตาพัน ติเมภีเขเวภูเพอนันโนสุเตสุทาเมสุตาคงอุทปาจิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทูขนิโรทขามิเนปฏิปทาเลสาจังพาวิทันติเมภีเขเวภูเพอนันโนสุเตสุท่าเมสุตาคงอุทปาจิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภีเขเว อิเมสุตตูสุอริยศาสเทสุเอวันติปัจจิวตังทวาทศากาลังนิทาปูตังยานิทาสนังนสุสุทังอโหสิเนวะตาวาหังพิขเวสเทวเกโลเกสัมมาลเกสภัมมะเกสัสสัมนาปามะนิยาปชายาสเทวมนุสายยะอนุตะลังสัมาสามโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง นลโตจักขโเมปีเขเวเมสุจตุสุอริยาสาเจาสุเอวันติปริวาตังทวาทาสาการัญทาาผู่ัางญาณธาสนังสุสุทางอโหสิอาถาหังปีขวเวสะเทวเกโลโเกสมาลเกสะพัมเกสาสมนับรมนิยา ปชาญาสเทวมนุษยานุตตลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจัญาสิงญาณันจะปนเมธทัสสนงอุตปาทิสกุปาเวเมเววิมุตติอยันมันติมาชาตินาิทานิพุนภวติธรรมวจพขควาตมานาปัญจวิญญาปิคุภยขพขาวโตภาสิตั้งอภินานทุงอิมาสเมจะปนเวยา กาลนาสมิงหิพัญยามาเนอายาสมโตโกนทัญยาสั์วิระชังวีตมลังธรรมมาจากคุงอุตปาทิยังกินจิสมุทยาธรรมมางสาพาันตังนโรธธรรมมันติปวาติเตจพะควัตาธรรมมาจากเก พุ่มมาเทวาสาธมนุสาวรสูงเอตัมภควตาภาลานสีย่างสิปนันเนมิขัทาแียนุทลังธรรมจัก,กล้ังบวติตังอภปติวติยังสมณีน,นาวาพรัมณีน,นาวาเทเวนาวามาเลนาวา สามุนาวาเกนชขวะโลกาสัมมินทิปุมานางเทวานางสาธังสุตวาจ้าตุมมหาราชิกาเทวาสาธมนุสสาวสษณุสงตุมมหาราชิกานางเทวานางสาธังสุตวาตาวติงสาเทวาสาธมนุสสาวสษุงตาวติงสานางเทวานางสาธังสุตวายามาเทวาสาธมนุสสาวสษุงยามานังเทวานาง สาธังสุตวาตุสิตาเทวาสาธมนุษษาเวสุงตุสิตานางเทวานางสาธังสุตวานิมมานละตีเทวาสาธมนุษสาเวสุงนิมมานละตีนางเทวานางสาธังสุตวาปัลิมมิตวาสวัตตีเทวาสาธมนุษสาเวสุงปัลลิมิตวาสวัตตีนางเทวานางสาธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสาธมนุษสาเวสุง เอตัมภะควตาภาลานสิยังมิสิปตะเนมิขะท่าเยอนุตะลังธรรมาจากกลางบวติตังอปติวติยังสมมเนนวาวะสมเนนวาวเทเวนวามาเลนวาพรมมุนาวาเทนะจีวาโลกะสัมณีติหิตเตนะคะเนนะเตนะมุโหเตนะยาวัรรมโลกาสาโทอัภุคาติอายันจัตสสะหาสหะ ทัสะหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมภเวทีอปมาโนเชอลาโลโอพาโซโลเคปาจุลโหสีติกัมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโขพควาอุทานังอุทานเนสีอัญญาสิวัตโพกนทันโยอัญญาสิวัตโพกนทันโยสีติสิทั้งายาสมโตโกนทันยาสาอัญญากนทันโย ตาวเหวะนามังอโหสินะทีต่อไปบทที่7ถึง11สวดเรียงกัน3จบนะครับ อิติปิโสพระขวาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปริสธรรมมาซาลติศาสถาเทวมนุสานังปุทโธพระขวาติสวาคาโตภควัตาธรรมโมสันทิิโกอาคาลิโกเอหิปัสติโกโอปะนิโกปัจจัดตังเวทิโตโภวินยูหิติสุปฏิปันโนภคบัตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภคบัตโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภคบัตโตสาวกสังโฆสามีิปฏิปันโน ปะคะวัโตสาวกะสังโขเด้ทิฏฐังจารต้าลิปุริสายุขานิอาทาปุริสปุคะลาเอสปะคะวัตโตสาวกะสังโขอารุเนยโยปะอุณเนยโยทากิเนยโยอันเชลีกะละนิโยอนุตตลังปุญญาเขตตังโลกะชาติจินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโฆนางอุปสัรติสิเนหังมาตาปิตาวโอละหังปปุจจันจ์ตันจัมมหาราชาตะว่องมังโผสาธุโนทีปังกะเลเทโว สุปโปเสติจิตทิเทวเยสักดิปทองทัชรกมิ่งจิเนวะทัตตาปิยังันตังสาลิปโตภวันตุเมศที่ลาภังชนะเนยมณีธินดาปิยังจทนางสาเพชนาปภูชนะปิยังมะมะสักกะตวะปุถะระตนางโอสัังอุตมางุลังหิตังเทวมนุสานังปุถะเตเชนะโสจินานาสันตุปัตวาสาเพตุขาวุปปเมีตุเตสักกะตวะธรรมระตนาง โอตถังอุตมะวะหลังผลีลาหัวปสัมนังธรรมเตเชนะโสตินาณสันตุปัสสวาสะเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังขละตนางโอตถังอุตมะวะหลังอาหุเนยยางป้าหุเนยยางสังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัสสวาสะเพโลขาวูปสเมนตุเตต่อไปรอบที่สองครับ อิติปิโสภควาละหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาตนะนะสัมปันโนสุภโตโลกวิทูอนุตตโตปุริสธรรมมาซาลิสิสาทาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควาตตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสติโกปนิยิโกปัจจัตตังเวทิสปโหมียุเฮติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญายาปจิปันโนภควาโตสาวกะสังโฆ สามีจิปฏิปัโนโนภะคะวโตวสาวะกะสังโฆญาทิฏฐังจัตตาลิบุริสายุขานิอาทะบุริสป,ปะคะลายสปะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโปนยป้าหุเนโยทากิเนโยอัญเชลีกลัลเณโยอนุตลังบุญญาเขตตังโลกัสาติทินดานมณีพิยังมันตัง ยาสังถาสังโกนางอุปสันติสินเหังมาตาปิตาวโอละหังปะโกตันจะมหาลราชจว่างลังโพสาทุนโอที่ปังกาเลเทโวสุโพเซทิจินจิเทโเยสักโกปัจช่างทัสมิงสินเนวาชาตตาพียังกันจังซาลิกุโตภาวันตุเมสิททิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจะชนงสาเพชนะภูชนาพียังมะมะ สากาตวาพุทธรัตนางโอสถัางอุตมังวาลังทีจางเทอมนึก สาวนางผูทัเตเชนโสตินานาสันต be ุปาตวาสาเพทุขาวูปสเมเณตุเตสากาตตวาธรรมะรัตนนังโอสถังอุตมังวะลังปิลาหูปะสมนางธรรมะเตเชนโสตินานาสันตุปาตวาสาเพพยาวูปัสมเณตุเตสากาตตวาสังกัลยาันนังโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางป้าหุเนยยางสังกัตเตชเชนโสตินานาสันตุปาตวาสาเพโลกาวูปัสมเณตุเต ต่อไปแล้วที่สามครับ จิตวิโสภะขวาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาเจนะนะสัมปันโนสุขตโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสาลีสิสะถาเทวมนุสานังพุทโธภะขาวาสิสวะขาโตภะคาวตาธรรมโมสันติสิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิโกปัจักตังเวทิตโพวินิยติสุปปิปันโนภะคาวโตสาวกะสังโฆอุทุปฏิปันโนภะคาวโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคาวโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโน ဘဝတောသာရောက쌍ခောယသီထံจัตตาລິปุริสสิရိ5นิอาทัพปุริสสปกခลาเอตัพพဝတောသာရောက쌍โขအာနေယောပေါနေယောဌာခေနယောအန္ထလီကလနိယောအနုတလံကုညာခေတံလောကစာတိ สินามณีปียังมันตังยสังธาสังโกนังอุปสันติสินหังมาตาบิตาวะโอระหังปะโภะันจะมหาราชาตะว่า ane, une, well มังโพสาชุโนทีปังกาเลเทวสุโปเศธทกินจิเทวเยสโภปชังทศมิงสินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุโตพวันตุเมสิติลาพังชนาเนยมณิสินดาปยังจะทนังสพเพชนาภูชนาปียังมะมะ สากตวะผู้ธรัตนาโอสถทังอุตมังวังหิตังเทวมนุษย์สานังพู้ทัตเตเชนสโสรินานาสันตุปาตะวาสาเพทุขาวุปเสเมนตุเตสากาตวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวัง ปลิลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัาสาวะเตพ,พยาวูปัสมงตุเตสัก,กาตถวานสังขละตนาโอสาัทาังอุตมังวิลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัสสาวะเพ,พโลคาวูปสัสมงตุเตต่อไปบทที่สิบสองชินบรรชนชีายา์สนาคตาพุทธเจตวา มาลังสาวะหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาชโยปุทธาทวีสตินายกาสเปปติทิตาไมหังมัถเถเกเตมุนิสลาศีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจิเนสังโภปฏิทิตโตไมหังอุเลสภะคุณากะโลหะเทเยเมนุลูโธสาลิปุโตจทาสิเนโกนหันโยปิเิภาคสัมมิโมกัลาโนจะวามะเกทาติเน สวเนมายหังอาสูงอานันทราหุโลกาสโปรมหาหนาโมอ,อุภาสูงวามโสตะเกเกสะโตปิฏิภาคาสมิงสุริโยว,วปะปังกะโลนิสินโนสิสัมปันโนโสพิตโตมุนิภูงขโว กุมารลกาสโปเทโลมาเหสีจิตตวาทกโมัยหม่หาวัฒนนิจังปฏิทาสิกุนากโลพุนโนเอาพุลิมาโลจุปาลีนันทศิวลีเทลาปัญจายเมชาตานลาเติลกามมาเสสาสีติมหาเทลาวิสิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทลาทิตตะวันโตชิโนลาสาเจลันตาศีลเตเชนะ อังคาังเคสุสันติตาและตังงบุระโตอาศิตากิเนเมตสุตะกังไชาคังปาชโตอาศิวาเมอังคุลิมาและกังขันธโม และผลิตตันจะอาตานาทิยาสูตรตะกังอาคาเสชนางอาสิเสสาภาการสันคิตาชินานานาวลสังยุตตาสาตตาปาการละหลังกตาวาตปิตาสันชาตตาภายิราชาตุปัตถวะเสสาวิเนยังยานตตอนันตจินเตสสาวสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสามพุทธปันชะเลชินปันสัลมาชามีฮหลลานตังไมหีทะเลสัทธาภาเลงตุมังสาเพเต มหาบุริสาสภ,ภาอิเจวมันโตสุขโต,ตสุลาโคชินานุภาเวนาชิตุปาทโวธรรมานุภาเวนาชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนาชิตันตลาโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตชะลามิชินปัญชะเลติต่อไปบทที่13าพาหงมหากา หาหงสหาสมปินิมิตสาวุธานตั้งที่เมฆล่างอุจิตโคแลสะสเสนมาลังท่านาทีธ่ธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตะสาะวัตุเตชายามังขลานิมาลาทิเลกมกมพิโยชิตสาภลาติงโคลำปนาละวกมาขมัาธทาทยาขังขันติสุทานตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตศสาะวัตุเตชายามังขลานินาลาทิลิงพระชจลังอาิมาตะกูตัง ชาวากิจากมสเนวัสุธาลุนันตังเมตตมภูเสกกวิจินาชิตะวามุิีโทสันเตสะสาพุ่เตชยมังคลานิอุขีตคากรรมติหันตัสุธาลุนันตังท้าวันติโยชนปทังกุลิมาละวันตังอีที่พิสังขตมโนชิตตวามุินโทตันเตชะสาพธทุเตชยมังคลานิกาตวานกาธรรม ธรมูทะลางอีวคาพินิยาจินใจยะถูทวจนางชนะกายามาเชสันเตนสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตศสาพวตุเตชายามาขาลานิสาจังวิหายะมัทิสาจักวาทเกตุงวาทาพิโลพิตมะนัง อธิอานทถพระผูตัง้งวันยาปฏีปัชริโตชิตวามุนินโทต,ตันเตชะสาพระโอจเตสยามขลลาอานินันโทปนันทถพระผู้ชักขังวิบุตังมหะมหิทีมผูเตนะเทและผู้ชัเคนะธรรมะพยานโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระโอจเตสยามขลลาอานินท,ทูกฆาทีเถพระผู้เคนนะสุธาจะรหาถังปรามังวิสุทธิชิติเมทิปก,กาวิธานัง ยานาขเทนวิินาสิตวามนินโทตันเตชะสาโปตุเตชยมังคะลานิเอตาปิปุชะยมังคะลาอัตคาทายอวาจโนทิณทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมคังสุขังอธิคเมยานะโลสะปัญโย มหาการุณิกนาโทหิตายสาภพปานีนางปูเลตวาปาและมีสาภพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจวัฒเชนโหตุเเชยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโยโหิเชยาสุเชยมังะเลอปลาจิตปันลังเกสีเซปัทวีโผะเลอภิเศเกสาพพปุทานาง อาคามปาโตปโมชติสุนาขาตัางสุมังคลังสุปะภาตังสุหูทิตังสุขโน,ส,ขน,ส,ขนสุมหุโตจัคุยถังตัมจารีสุปทาขินังกายกกรมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมนโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานละพันตัดเทปทาขิเน พวตุสาพมังคขลังลาขันตุสาะเทวตาสาพุธานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตพวตุสาพมังค์ขลังลาขันตุสาะเทวตาสาพุทามานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตพวตุสาพมังคขลังลาขันตุสาะเทวตาสาภังขานุพาเวนัสธาโสทีพระวันตุเต <mon> <S PDF> <mon str emissions> ต่อไปบทที่ส4ปฏิาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปะเลโพทะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนนพวันเตปูชิตาสโสทิงคโลนเตท,ทวิหารมันตะเลเทลาจะมาชาณวกาจะพีขาโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาวิชาเยปิจันทสัมภาวะสังเสทชาตาทโวปป่าติกานิยานิกังธรรมะลังปฏิจเตสาเภปิทูคาสักโรนตุสังขยังท้าตุสิลังสตังธรรมโมธรรมมาทลาจปุคลาสังโคโหตุสมาโควาอัธยาจาอิยาจามเหราคาตุสัมธรรมโมสาเภปิธรรมมจาริโน ผู้ทิมสัมปาผุ้ยยาาเนยยมาทำเมอรลยาเปเวทิเจปัศนนาโหนตุสาพเพปิสปานินโนพุทธศาสเนสัมมาทารังระเวชันโตกาเลเทโวปวุสตุภาวะสตุอุธิภาวายาสัตตานังสมีทางเนตุมเมทินิมาตาปิตาจะอัตตาะชังมิจังละขันติปุตตะกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสาภะทาต่อไปบทที่สิบเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุขาปาตาจะนีทุขาพยาปาตาจะนีพยาโสกาปาตาจะนีโสกาโหนตุสาเพปิตานิโนเอตาวตาจะอัมเหติสามปทังปุญญะสามปทังสาเพเทวานุโมทันตุสาปสัมปฏิสิทธิยาธานังททฐานตุสัทายาสีลังลักขันตุสาพระทาภาวนาพิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา a พลาปาตาวเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนหลักขังนพันธามิสาพาโซต่อไปบทที่16สุมังคละคาถาโหตุสาพังสุมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาวะพุทธานุภาเวนโสติโหนตุนิลันตะลังโสตุสาพ,พังสุมังคลังลาขันตุสาปเทวตา สาพระธรรมานพภาเวนะโสธีโหนตุนิลันตะลังโหตุสาพ,พังสมังคะลังหลักขันตุสาพระเทวตาสาพ,พสังคานุพาเวนะโสธีโหนตุนิลันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระตนตราไตด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิศ และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวกจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงอน,อนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่าครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่สร้างขึ้น ให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน